เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วครับผม แบบนี้มันน่าจะบั๊กฟรีเกมว่ะ มันน่าจะบั๊กฟรีเกมว่ะเอ้ยเอ้ยโอ้โหดอกนี้สองพันเก้า อุ้ยมาอีกครับสองร้อยยังไงโอ้ยมาอีกสี่ร้อยสิบคูณสิบด้วยคูณสิบด้วย สองหมื่นสี่พันบาท โอ้โห สองหมื่นเก้าพันนะฮะนอน
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับมาจองเวนะครับสองนะฮะเส้นทางมาจองสองนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าเกมกันก่อนเลยละกันนะครับโอเคซึ่งวันนี้นะครับผมมีงบอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆอ่ากระซิบนะครับกระซิบนะฮะได้ข่าวว่าตอนนี้นะฮะเว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับกำลังบั๊กนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะครับผมใครที่แบบว่าเล่นทุนหนึ่งร้อยบาทนะฮะหรือทุนสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย พันหนึ่งนี่คือเล่นได้เท่าไหร่ตอนนี้คือแบบโอ้โหถอนหนักมากนะฮะ นะอันนี้คือกระซิบแล้วนะนะครับหากใครที่อยากอยากลองเล่นดูนะครับลิงก์อยู่ล่างคลิปนี้เลยมาโอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็มีทุนอยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยบาทเนาะก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับมา แล้ววันนี้ทุนหนึ่งร้อยนะครับผมได้ข่าวว่าบั๊กนะฮะ เอาไหม เอาไหมทุกคน bet หนึ่งร้อย bet หนึ่งร้อยกับทุนหนึ่งร้อยนะฮะ คือถ้าบั๊กจริงอ่ะมันต้องกดรอบเดียวแตกดิวะ เอาดินะครับกูกูบ้า เอามา โอ้โหนะครับเหลือห้าบาท มันไม่บั๊กหรอกทุกคน หรือว่ายังไงนะครับ เอา bet สามบาทก่อนแล้วกันนะครับเผื่อได้กดต่อ เออมาเอ้ย เอ้ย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 สวย มาครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้อยู่ อุ้ยได้อยู่ เฮ้ย comeback ครับ comeback ครับ comeback ครับผมหกสิบสองบาท อุ้ยเหลือห้าบาทสุดท้ายนะ bet สามบาทนะ อุ้ยขึ้น bet สิบเลยอะ ขึ้น bet สิบเลยอะ สาธุสาธุนะโมพันเตอุ้ย มาเฉยนะครับ กูท่องอะไรนะโมพันเตนะครับเฮ้ยต้องนะโมพุทธยะ อุ้ย scatter มา bet สิบบาทเลย โอ้ยมาครับผม scatter มาเฉยเลยครับเหลือห้าบาทสุดท้ายกลับมาได้ไงครับเนี่ย เอ้ยนะครับไม่ bug ก็ไม่ใช่ ถ้ามันไม่ bug มันก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเนาะ หรือว่าทุกคนอาจจะเรียกว่า bug แบบนี้หรือเปล่าวะ เออ ไม่เป็นไรนะครับรู้กันยาวๆไปนะครับ ใครที่จะเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับเฮ้ยบั๊กจริงปะเนี่ย บั๊กจริงปะเนี่ย ทำไมมาไม่เนี่ยเออมาอีก โอ้ตอนนี้ทุนหนึ่งร้อยบาทผมได้คืนแล้วนะ <laughs> นะครับไม่น่าห้าวเลยนะครับกด bet หนึ่งร้อย bet หนึ่งอ่าทุนหนึ่งร้อยกด bet หนึ่งร้อยอ่ะเออ กูเกือบไม่ได้สักบาทเมื่อกี้ เกือบไม่เหลือนะฮะ เออมาครับผม อืมนะครับได้มาห้าสิบหกบาทได้มาห้าสิบเอ็ดบาทนะฮะ โอ้ยตายแล้ว เอางี้ อีกสักรอบดีไหมนะครับกูห้าวไงห้าวจัดอะไรเงี้ย อ๋อ bet หนึ่งร้อย bet หนึ่งร้อย bet สิบบาท bet หนึ่งร้อยเฮ้ย bet ห้าสิบบาท bet ห้าสิบบาทแล้วกันนะครับผมกดได้สองทีอ่ะเออนะครับแบ่งแบ่งรอบไปนะฮะ โอเค อุ้ยได้อยู่หกสิบ เออ รอบนี้ไม่ขาดทุนครับรอบสองไง เฮ้ยเฮ้ย scatter ครับผม bet ห้าสิบกว่าสองทีติดเลยฮะ เอาดีครับผมแบบนี้ก็สนุกกันแล้วนะฮะ มาครับรอบนี้ขอกำไรหน่อยนะนอน ขอกำไรหน่อยนะครับนอนๆอุ้ยนะครับทำไมผ่านไปอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยทำไมผ่านไปอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย เออมาอย่าผ่านแบบนี้สินะครับใจของไม่ดี เออมา โอ้โห ผ่านไปตั้งแบบว่าเจ็ดรอบอ่ะได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วตอนเนี้ย โอ้ยเข้า free spin มาแต่ว่าไม่แจกเนี่ยเออ โอ้โห โอ้โหเออมา หนึ่งร้อยสี่สิบครับ อืม จบไปนะครับผมที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทครับเพื่อนๆโอ้ยนะครับผมโคตรเกลือ แต่ว่าแม่งเข้า free spin นะแต่ว่าเกลือนะนอนๆโมโหอ่ะใส่เลยอ่ะ bet ร้อยหนึ่งอ่ะ อ้าปากค้างเลย bet หนึ่งร้อยกดรอบเดียวมึงมาเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วครับผม แบบนี้มันน่าจะ bug ฟรีเกมว่ะ มันน่าจะ bug ฟรีเกมว่ะ เอ้ย เอ้ย โอ้โหดอกนี้สองพันเก้า อุ้ยมาอีกครับสองร้อยยังไงโอ้ยมาอีกสี่ร้อยห้าสิบคูณสิบด้วยคูณสิบด้วย สองหมื่นสี่พันบาท โอ้โห สองหมื่นเก้าพันนะฮะนอนๆ โอ้จากเหลือจากแบบว่าทุนร้อยเดียวนะเนี่ย ทุนหนึ่งร้อยแตกสองหมื่นนะนอนๆอุ้ยนะครับแบบนี้เขาไม่เรียกว่าบั๊กก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเนาะ นะครับอือหือ อือหือยังมาอีกอือหือปลื้มปริ่มนะปลื้มปริ่ม นะฮะ บอกเลยว่าปลื้มปริ่มครับตอนนี้ คือดื้อ <laughs> มายังมามา โอ้โหนะครับมาดีมากครับทุกคน มาดีมากครับทุกคนมาครับหกร้อยมา เอ้ยมาอีกครับมาอีกครับ มาอีกครับ มาอีกครับ มาอีกครับผมอุ้ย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 อย่าบอกนะ อือนะครับนึกว่าจะมานะฮะ คูณสิบเมื่อกี้ถ้าวันมาเมื่อกี้นี่มีโอ้โหแตกแสนได้เลยนะเนี่ย โอ้โหเป็นหนึ่งร้อยบาทนะทุกคน ไม่ธรรมดานะฮะ โอ้โหบักแรงมากนะฮะ บอกเลยว่าถอนได้แน่นอนครับนะถ้าแบบว่า นะคือเราก็เล่นปกติของเราเนาะนะครับมันเป็นที่เกมของมันเองนะครับ นะคือไม่ต้องห่วงครับว่าจะไม่อ่าถ้าแตกเยอะทุนน้อยๆแตกเยอะๆอะไรเงี้ยจะไม่ได้ถอนนะครับได้ถอนแน่นอนนะครับเพราะว่าเว็บอ่าที่ผมเล่นอยู่นะครับเป็นเว็บตรงนะครับนะฝากถอนระบบอัตโนมัตินะครับผมไม่เกี่ยวกับแอดมินเลยนะครับนะคือถอนนี่คือรันอัตโนมัติเลยนะครับกดถอนปุ๊บระบบถอนให้เลยนะครับผม นะก็รอระบบถอนได้เลยนะครับเพื่อนๆนะโอเคก็จบที่ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ บาทครับผม เกินปะ อืม ต่อให้มันเกินไปแต่ผมก็ชอบนะฮะเออได้เงินอ่ะสามหมื่นนะครับน้องๆ สามหมื่นเจ็ดพันนะครับน้องๆนะหากใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับนะเว็บกำลังบักอยู่นะครับรีบไปเล่นกันเลยนะจ๊ะนะครับผมรีบเลยรีบเลยนะครับนะถ้าถ้ามันหายบักแล้วจะพลาดกันนะจ๊ะนะครับมีโอกาสก็รีบคว้าไว้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.